Hotline Thailand.
ทำดีมีคนรู้ สนับสนุนโดย บริษัท Professional Waste Technology 1999 จำกัดมหาชน เติบโตอย่างยั่งยืน เกื้อกูลสิ่งแวดล้อมและชุมชน ทำดีมีคนรู้วันนี้เรามาร่วมแสดงความยินดีในพิธีมอบโล่เกียรติยศ และเข็มกลัดแก่นิสิตเก่าดีเด่นของสมาคมปริญญาโทสำหรับผู้บริหาร มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ประจำปี 2562 จัดขึ้นเมื่อไม่นานมานี้ ณ คณะบริหารธุรกิจมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขนค่ะ โดยมีดร.อาภา อัฐบูรณ์วงศ์ Ex-MBA KU รุ่นที่ 8 ประธานคณะอนุกรรมการนิสิตเก่าดีเด่นประจำปี 2562 กล่าวรายงาน เภสัชกร ดร.พิสิทธิ์ อุ่ยรุ่งโรจน์ Ex-MBA KU รุ่นที่ 3 นายกสมาคมปริญญาโทสำหรับผู้บริหาร มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ กล่าวต้อนรับ ซึ่งได้รับเกียรติจากดร.จงรัก วัชรินทร์รัตน์ อธิการบดีมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ เป็นประธานในพิธีกล่าวเปิดงาน พร้อมทั้งให้เกียรติมอบโล่รางวัล และเข็มกลัดเกียรติยศให้กับนิสิตเก่าดีเด่น อาทิ คุณนิพนธ์ โตวิริยเวช นิสิต Ex-MBA KU รุ่นที่ 2 นิสิตเก่าดีเด่นประเภทนักบริหารภาคเอกชน ศาสตราจารย์เกียรติคุณ ดร.วรนุช ฉัตรสุทธิพงศ์ นิสิต Ex-MBA KU รุ่นที่ 6 นิสิตเก่าดีเด่นประเภทนักบริหารที่ทำคุณประโยชน์ต่อสังคมและส่วนรวม คุณสิทธิพล ผู้สมบูรณ์ นิสิต Ex-MBA KU รุ่นที่ 8 นิสิตเก่าดีเด่นประเภทนักบริหารภาคเอกชน คุณคณิษฐานนทรี Ex-MBA KU รุ่นที่ 12 นิสิตเก่าดีเด่นประเภทนักบริหารที่ทำคุณประโยชน์ต่อสังคมและส่วนรวม คุณสุจิตราคำดี Ex-MBA KU รุ่นที่ 14 นิสิตเก่าดีเด่น ประเภทนักบริหารที่ทำคุณประโยชน์ต่อสมาคม และโครงการปริญญาโทสำหรับผู้บริหารมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ คุณบุญชูสถิตมั่นในธรรม Ex-MBA KU รุ่นที่ 16 นิสิตเก่าดีเด่นประเภทนักบริหารภาคเอกชน คุณภัทรกฤษ เตชะสิการ Ex-MBA KU รุ่นที่ 20 นิสิตเก่าดีเด่น ประเภทนักบริหารภาครัฐ และรัฐวิสาหกิจ ผู้ช่วยศาสตราจารย์นายสัตวแพทย์ ดร.เสรีกุญแจนาค Ex-MBA KU รุ่นที่ 21 นิสิตเก่าดีเด่น ประเภทนักบริหารภาครัฐ และรัฐวิสาหกิจ คุณสรินทิพย์ ชนะภัย Ex-MBA KU รุ่นที่ 22 นิสิตเก่าดีเด่น ประเภทนักบริหารภาครัฐ และรัฐวิสาหกิจ คุณกนกทิพย์ จันพลังศรี Ex-MBA KU รุ่นที่ 25 นิสิตเก่าดีเด่น ประเภทนักบริหารภาคเอกชน และคุณพรพนิษฐ์รัตนกุล Ex-MBA KU รุ่นที่ 28 นิสิตเก่าดีเด่นประเภทนักบริหารภาคเอกชน ซึ่งทางรายการ Hotline Thailand ก็ต้องขอร่วมแสดงความยินดีกับทุกๆท่านด้วยนะคะ
โอกาสดีนะครับที่เป็นวัน มอบรางวัลนิสิตเก่าดีเด่นของโครงการปริญญาโทสำหรับผู้บริหาร หรือว่าที่เราเรียกสั้นๆว่า Ex-MBA ซึ่งวันนี้ก็มีคนในหลากหลายอาชีพในระดับผู้บริหารในระดับสูงที่ได้รับรางวัลมากมายนะฮะ ตั้งแต่คนรุ่น หนุ่มรุ่นสาวแล้วจนถึงรุ่นผู้อาวุโสนะครับซึ่งแต่ละท่านมีศักยภาพสูงมากผมก็ต้องแสดงความยินดีกับท่านด้วย แล้วก็คิดว่าพลังของท่านความภาคภูมิใจของท่านวันนี้จะส่งผลให้ท่านมีพลังที่จะช่วยขับเคลื่อนเรื่องของเศรษฐกิจเรื่องปัญหาของประเทศในหลาย ๆ มิติไม่ว่าจะเป็นเรื่องเศรษฐกิจเองเรื่องการเปลี่ยนแปลงโลกดิจิตอลนะครับซึ่งเป็นสิ่งที่เราต้องการและก็เรื่องสำคัญคือเรื่องโควิด -19 ซึ่งเราต้องช่วยกันและคิดว่าพลังของนิสิตเก่าที่ได้รับรางวัลวันนี้รวมกับนิสิตเก่าของ Ex-MBA ซึ่งมีพลังค่อนข้างมากจะร่วมกันสร้างสรรค์ผลงานดีๆให้กับประเทศ แล้วก็ให้กับมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ที่จะทำให้มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ได้ขับเคลื่อน สิ่งดีๆต่างๆให้ประชาชนชาวไทยให้แข่งขันได้ในที่สุดแล้วก็สร้างประเทศให้ยั่งยืนต่อไปยินดีด้วยนะครับ
งานนี้วัตถุประสงค์ก็เพื่อที่จะเป็นการยกย่องเชิดชูเกียรติให้กับนิสิตเก่านะคะ ซึ่งเป็นบุคลากรที่มีคุณภาพ มีศักยภาพสูงส่งนะคะ สามารถที่จะดำเนินกิจการธุรกิจหน้าที่การงานในด้านต่างๆเนี่ยได้อย่างมีผลงานเป็นที่ยอมรับโดยทั่วไปนะคะ ในฐานะที่เป็นศิษย์เก่าที่ภาคภูมิใจของโครงการปริญญาโทสำหรับผู้บริหารเนี่ยจึงได้จัดงานนี้ขึ้นค่ะ เพื่อที่จะเชิดชูยกย่องนะคะ ให้กับผู้ได้รับการ ประกาศ รายชื่อทั้งหมด 12 ท่านนะคะ ซึ่งในวันนี้ก็ได้จัดพิธีมอบโล่ให้นะคะ โดยมีท่านอธิการบดีมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ดร.วัชรินทร์เป็นผู้มอบค่ะ จึงขอชื่นชมและยินดีด้วยนะคะ ขอแสดงความยินดีค่ะ สวัสดีค่ะ
งานในวันนี้เนี่ยเราจัด เป็นงาน ให้เกียรติแต่นิสิตเก่าดีเด่นประจำปี 2562 นะครับปีนี้เราก็ได้คัดสรรนิสิตเก่าดีเด่นของโครงการปริญญาโทสำหรับผู้บริหารของเราเนี่ย 12 ท่าน ซึ่งท่านจะเป็นผู้ประสบผลสำเร็จทั้งไม่ว่าหน่วยงานทางด้านราชการและรัฐวิสาหกิจตลอดลง เอกชนทุกท่านมีความสามารถนะครับที่จะ พัฒนาประเทศชาติต่อไปนะครับและในขณะเดียวกันเนี่ยโครงการปริญญาโทสำหรับ สมาคมปริญญาโทสำหรับผู้บริหารเรานะครับได้จัดตั้ง X Academy นะครับจะเป็นทำเกี่ยวกับเรื่องงานวิชาการโดยเฉพาะนะครับ ในส่วนหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นทั้ง non degree และ degree นะครับ
รางวัลศิษย์เก่าดีเด่นเนี่ยเป็นรางวัลที่มีเกียรติมาก เพราะว่าตัวของดรเองก็ได้รับไปแล้วเมื่อ 20 กว่าปีก่อนนะเป็นรุ่นแรกๆ เป็นความภูมิใจมากเลยที่กว่าจะได้รางวัลนี้มาเนี่ยเราก็ต้องทำความดีทุกอย่างนะคะ จนเข้าตากรรมการแล้วก็เพื่อนๆเห็นว่าสมควรจริงๆ ฉะนั้นผู้ที่ได้รับรางวัลเนี่ยจงภูมิใจนะว่ารางวัลเนี่ยในรุ่นเนี่ยไม่ใช่จะได้กันทุกคนนะคะ100 กว่าคนจะได้แค่1หรือ2คน ก็ขอแสดงความยินดีกับผู้ที่ได้รับรางวัลในอันทรงเกียรติในครั้งนี้ทุกท่านนะคะ และหวังว่ารางวัลอันทรงเกียรติที่ได้รับเนี่ยจะติดตัวท่านเป็นคนดีตลอดไปนะคะ แล้วก็ช่วยมาพัฒนา Ex-MBA ของ Kasetsart ด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ
ก็รู้สึกเป็นเกียรตินะฮะแล้วเป็นความภาคภูมิใจนะฮะแล้วก็ดีใจเป็นอย่างยิ่งนะฮะที่ได้รับรางวัลวันนี้นะฮะคือสมาคมเราเนี่ยมีคนเก่งๆดีๆเยอะนะฮะก็ต้องขอขอบคุณสมาคมนะฮะที่ คัดเลือกผมให้เป็นนิสิตเก่าดีเด่นนะครับก็ขอขอบคุณมากครับ
ค่ะก็รู้สึกเป็นเกียรติแล้วก็ ยินดีแล้วก็ดีใจเป็นอย่างยิ่งนะคะที่ได้รับเกียรติจากทางสมาคมปริญญาโทสำหรับผู้บริหารของมหาลัยเกษตรศาสตร์ที่ได้ ให้รางวัลหรือมอบในเรื่องของเป็นนิสิตเก่าดีเด่นในครั้งนี้นะคะซึ่งก็ เป็นความภูมิใจอีกครั้งหนึ่งนะคะที่ได้รับ รางวัลอันนี้อันทรงเกียรตินี้ค่ะก็จะทำคุณประโยชน์ที่ต่อทางสมาคมแล้วก็ส่วนรวมต่อไปนะคะแล้วก็ทาง ด้วยตัวเองก็ทำงานอยู่ที่ธนาคารอาคารสงเคราะห์นะคะซึ่งก็เป็นภารกิจที่ทำให้คนไทยมีบ้านถ้ามีอะไรที่จะทำประโยชน์ในด้านทั้งด้านสังคมก็ดีหรือว่าด้าน สิ่งต่างๆที่เป็นประโยชน์ของสมาคมก็ยินดีที่จะช่วยเหลือค่ะ
รู้สึกดีใจเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ได้รับเกียรติจากสมาคมนะครับผู้บริหารนะครับของ Ex-MBA ครับมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับโครงการนะครับ Ex-MBA มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับที่ได้นะครับ ให้เกียรติผมนะครับได้มอบรางวัลนะครับศิษย์เก่าดีเด่นนะครับสาขานะครับบริหารภาครัฐและก็รัฐวิสาหกิจนะครับในวันนี้นะครับรู้สึกดีใจมากพูดไม่ถูกนะครับผมก็ได้นะครับ ใช้องค์ความรู้นะครับแล้วความนะครับสัมพันธ์นะครับกับนะครับเพื่อนร่วมรุ่นนะครับและรุ่นพี่รุ่นน้องในการที่นะครับได้ให้นะครับองค์ความรู้ในการนะครับไปใช้นะครับในการที่บริหารจัดการนะครับ ในส่วนของงานที่ผมได้รับผิดชอบนะซึ่งก็ประสบความสำเร็จได้มาเป็นอย่างดีก็ต้องกราบขอบพระคุณนะครับทางนะครับสมาคมนะครับนะเป็นอย่างสูงนะครับที่ได้นะครับมอบรางวัลนี้ให้กับ
ก็เป็นที่ภาคภูมิใจนะคะ แล้วก็มีความ รู้สึก ยินดีแล้วก็ขอบพระคุณอย่างมากนะคะของสมาคมที่ให้เกียรติ แล้วก็ให้ความสำคัญกับนักศึกษาที่มีผลงานแล้วก็มี การปฏิบัติ หรือการกระทำที่มีคุณ ประโยชน์ต่อสังคมค่ะ
ขอขอบคุณนะครับทางสมาคมที่คัดเลือกให้เป็นนิสิตดีเด่นในปีนี้นะครับ ก็ที่ผ่านมาที่ได้เล่าเรียนจากที่นี่ไปนะครับ ก็ได้รับความรู้มากมายนะครับ แล้วก็ได้เอาเข้าไปใช้ในการประกอบธุรกิจนะครับ แล้วก็ประสบความสำเร็จนะครับ แล้วก็หลาย ๆ อย่างเนี่ยก็ได้รับความ ประสบการณ์ที่ดีจากที่นี่นะครับยังไงก็ตามก็ขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับ ขอบคุณครับ
และต่อด้วยการเสวนาออนไลน์ X4E Webinar ครั้งที่ 4 การปรับยุทธศาสตร์ ธุรกิจในสภาวะใหม่ของโลก ระหว่างและหลังการแพร่ระบาดของโควิด-19 ประสบการณ์จาก 3 องค์กรชั้นนำระดับประเทศ อาทิ ดร.ธีรพล ถนอมศักดิ์ยุทธ หัวหน้าคณะผู้บริหารด้านนวัตกรรมและความยั่งยืน บริษัท True Corporation จำกัดมหาชน คุณวิทวัฒน์ สวัสดิ์ชูโต ประธานเจ้าหน้าที่เทคโนโลยีและวิศวกรรม บริษัทปตท.จำกัดมหาชน และคุณมงคลลีลาธรรม ประธานกรรมการบริหารสำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อม หรือสสว.ดำเนินรายการโดย ดร.สุนทร คุณชัยมัง Ex-MBA KU รุ่นที่ 3 ในหัวข้อเมื่อธุรกิจต้องอยู่รอดให้ได้ ในสถานการณ์วิกฤตที่ยาวนานกว่าที่คิด ให้กับท่านที่สนใจผ่านทางการเสวนาออนไลน์ ผ่านโปรแกรม Zoom อีกด้วยค่ะ
Hotline Thailand.